ว่าอะไร
สบายดีพี่น้อง ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเด้อนี่เฮือน ที่เฮาเคยสร้างให้เนาะเฮือนหลังนี้ที่ FC เคยโดเนทสร้างให้สบายดี
สบายดี
เออกินข้าวแล้วบ่
ยัง
เออใช้หลานน้อยได้เอาขนมมาฝากลูก สบายดี
นี่เออ
สบายดี กินบ่ขนม
สบายดี
ซื้อขนมมาฝากมื้อนี้ เออเอาให้ นี่อ่ะ เอ
เออเราไล่ให้อาย
อ
อดีเนาะ
เออ
อดีเนาะ
อดีเพิ่นลิ้น
ละสิบหล่อแฮะ
อดีไปเล่นไผอดีไผอดีอ้ายบ่
อาย
เออ จะบ่ได้ออกให้บ่มื้อนี้เวลา ฮะ
บ่
เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ออน
เออ
แต่ต้องเขากับอัน
<laughs> จะเว้าเป็นแล้วบ่ภาษาลาวเว้าเป็นแล้ว เป็นแล้วบ่ เออเป็นแล้วไอ้ <laughs> อะไรเจเล่มันสิติดกล้องนี่มันสิติดกล้อง
ได้
มันสิติดเหลือง
ได้เอามาได้เออ
คลิปข่อยสิติดเหลือง เออเออ
เอาละคนไทยแม่
เออเนี่ยเอาบ่เสื้อขาวไอ้ Billy มีเสื้อขาวอยู่รถเอาบ่ ชุดนักเรียนเอาบ่ อยากได้
เอา
เออเดี๋ยวจะนายไอ้ Billy สิเอาให้เด้ออยู่รถไอ้ Billy เอามาอยู่คือว่ากับกระเป๋านักเรียน มีอยู่เด้อไอ้ Billy สิเอาให้ เออ
อายไปเล่น
เออกินแม่ขนมล่ะแกะกินไหม ไอ้ Billy ซื้อมาฝากไอ้ Billy บ่ได้มาฟ้าโดนแหละ เออ เอาคือบ่ได้ขึ้นอยู่เฮือนตัวนี้อยู่แล้วบ่
ดูแล้ว
ขึ้นอยู่แล้ว โอ้โดย นี่แหละเฮือนนั่งลาน้อยผมทองนี่แหละที่เพิ่นสร้างให้ เออเสื้อผ้านี่ก็เปื้อนแล้วเนาะแต่บา Billy ซื้อให้บ่ลูก แม่นบ่ โดยสิ
โดย
<laughs> เข้าใจอยู่อันนี้ เออ อีหล่ะ อีหล่ะ ยังคือเคินๆอยู่อายหมู่บ่อายหมู่นี่บ่ อืม หมู่เจ้าหลายเลยเนาะลูกเนาะ แม่มานั่งพี่เนาะแม่มานั่งพี่เจ้าโอ้ย บ่เห็นมาเท่าใดก็บ่เห็นบ่อยู่เฮือน ไปทางไหนมาแต่ละเทื่อคือบ่เห็นนะยะ เจ้าบ่อยู่เฮือนบ่
ไปให้
<laughs> ไปให้โอ้คือมืดครับ เออ เราไปให้กับลูกแล้วใด <laughs>
ไปให้กับลูก
เออไปออกให้เนาะ
เออ
คือมืดแท้อันนี้ เดี๋ยวค่อยไปเอาอัน เครื่องมาให้นางหน่อยนี่ก่อนซั่น อันนี้เครื่องนักเรียนนี่เอาให้เพิ่นพร้อมกระเป๋า เอาให้เจ้าเด้อเจ้าสิไปโรงเรียนบ่ไปก็แล้วแต่เจ้าเด้อลูกเด้อ เออ ถ้าคือสิเข้าอยู่ดอกโรงเรียนเบิ่งทรง
เออ โดย
อ้ายผู้หนึ่งหันไปใช่ก็อ้ายผู้หนึ่ง
เล่น
สลีระวังผู้นี้อย่าเข้ากล้องผู้นี้
โอ้ย เจ็บคุกเข่าเด้ปานนั้น
เอาเยอะมาเอาไปดิ
อายุ
มีคนอยู่อยู่บ่ว่าทางเฮือนบ่อยาก ได้นอนอยู่บ่สรุปแล้วในเฮือนนี่
นอน
เอออันนี้เฮือนที่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นตะกี้เพิ่นได้พี่น้อง น้องผมทองนั่นแหละคลิปเพิ่นดังๆตะกี้
Tawi
จักคนก็นอนในเทิงเฮือนเนี่ยอยาก
สองคนเออ อายนี่แม่
โอ้อ้าย อันนี้อ้ายบ่นี่ฮะ
อายไปเล่น เต้อายไปเล่นน่ะ
เอออ้ายไปเล่น เออไปเล่นงัวบ่
บ่ไปเล่น
ไปเล่น อืม ตาน้อยชื่ออะไรก็ลืมแหละเจอชื่อเจ้านะชื่อลูกนี่อะยะ ชื่อลูกเจ้าชื่ออะไรก็
นาลี
ฮะ
นางลี
นางนาลี นางนาลี
มอลี่มอลี่
มาลีเนาะ เออ นางนาลีเนาะพี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ <laughs> เออ
แม่
นาลี เอาเครื่องเจ้านี่ นบก่อนนบขอบใจก่อนลูก
ไอ้ ขอบใจ
นบสองมือที่แหละ <laughs> ขอบใจสองมือ
ช่องที่ไหนน่ะเออขอบใจ
ขอบใจ เอออันนี้เครื่องเด้อเสื้อขาวเจ้าเด้อลูกเด้อ เสื้อขาวกับสิ้นของเจ้า
โดยไปโดย ไปอ่ะโดย
แล้วก็กระเป๋านะเอาไว้ดีๆลูกมันเหี่ยได้ฮะ เฮ็ดให้ปีนี้ได้เข้าจักกระสอบอะยะ
โอ้ให้ ดึงไปแดดนี่มาหญ้าคือลายโพ
หญ้าหลาย เขาบ่เกิดบ่รู้ว่าได
นี่เด็กไปเข้าได้น้อย
เขาได้น้อย โอ้ ผมเราเป็นสีทองนี่มันชอบเป็นสีทองเหรอบ่ ผมละหน่อยนี่
ยัง
นี่ผมนี่ ยังเป็นสีทองคือเก่าเนาะ
อืม
นี่เด้เฮือนเพิ่นนี่พี่น้อง ตะกี้เฮาเคย เบิ่ง เคยมาช่วยเหลือเพิ่นตะกี้เคยเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นเนาะ FC ให้เฮาเฮ็ดเฮือนให้พี่น้องหลังใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นหลังนี้ หลังใหญ่เติบเนาะเฮือนหลังนี้ อันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นดนแล้วแต่ดนๆแหละ ใช้ขนมเจ้ามันเขาเอาเบิดแล้วบ่
ยัง
<laughs> อ้ายน่ะอ้ายก็บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อ้ายนะ
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียน ไปเฮ็ดเวียกรับจ้างบ่ ผู้อ้ายน่ะไปเฮ็ดเวียกรับจ้างคือกันเนาะ เจ้าได้สาอายะ บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกรับจ้างบ่
บ่ แม่น่ะหังแรกแม่บ่ให้
<laughs> บ่เข้าใจแล้วบ่อิสริเอ้ย ได้อายุเท่าใดเด้อลูกเจ้านี่อายะ ลูกเจ้านี่
รู้จักสิปี
บ่จักอีจักปี <laughs> เราเว้าภาษาลาวเลยเราเว้าแต่ละเทื่อคือคนเว้าเหล่าแหละอายะ เราแบบเราบ่เข้าใจไปเลยเนาะเขาสิว่าเนาะ
เราบ่สบายบ่
หึ
อย่าเราบ่สบายไม่ตาสบายจ้ะ
ไป
ไม่ตาสบาย เออ
เป็นอะไรก่อน
เราบ่สบาย
เจ้าบ่สบายบ่
เป็นหวัดบ่
เราบ่สบายเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย สิเข้าบ่แล้วล่ะโรงเรียน ชื่ออะไรก็ลืมชื่อแล้วอยากชื่ออะไรลูกเจ้านี่ลืมอีกแล้ว ชื่ออะไรก็ สลีสลีสลีตัวน้อยนี่มันจะเข้ากล้องตลอดนี่โอ้ย
อ้าวอยู่เหรอ อ๋อน่าจึงยอมูเจะแล้วเนาะ
เอาเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ยอมูเจะนี่แล้ว
ชื่อนั่นได้ก็ อยาก
จังหวะลืมแล้วน่าจะละมั้ง
ชื่อแก้วบ่อิหยังก็
ลีอะไร
อาลี
เออ
นาลี
ลืมตลอด
ลืมตลอดนาลีนี่ นาลี ไปบ่โรงเรียนน่ะสิไปบ่ลูก
บ่ไป
อ้าว
ไปไป ไป
คือบ่ไปโรงเรียนเจ้าคือ
ไปไอ้เอ้ยไปโรงเรียน
นาลี เจ้าคือสิเป็นหนังสือคันบ่ไปโรงเรียน หึ
น่าตาลาย
อันนั้นอ่านหนังสือเป็นบ่ลูกอ่านหนังสือเป็นบ่
บ่เป็น
อ้าว อ่านหนังสือก็บ่เป็น โรงเรียนก็บ่ไปบัดนี้ อาบังเท่านี้ก็พอได้อยู่บ่อายะ
เนี่ย
หน่อไม้เท่านี้ก็พอได้อยู่บ่
ไม่ได้
มันอึดบ่
บ่อุดแล้ว
เฮือนนี่ก็ได้ปัดได้กวาดอยู่ว่าอายะเฮือนเดี๋ยวนี้ ขอยย้านมันบ่มีคนอยู่บ่หรือใดมันคือบ่มีเครื่องของอายะ หึ
อยู่เอ้ยอยู่นอนอยู่นี่
นอนอยู่เนาะ
อืม
เออ ยันว่าบ่ได้นอนอยู่เฮือนนี่เชียว
ที่แต่ดอกที่อย่างไรใคร โซดอกที่อย่าง
อันนี้อันผัวเราตายเนาะผัวเจ้าตายตะกี้พุ่นเนาะ
อืมหัวตายแล้วเลี้ยงลูกแต่น้อย
แล้วบัดนี้พอดี เออนั่นแหละจังว่าข้อยมาถ่ายตะกี้แล้ว FC ข้อยเขาเฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่ ดีแล้วเจ้าได้เฮือนตัวนี้หั่นดีแล้ว
ดีแล้ว
เออ <laughs> เบิ่งแล้วเราจะคือคนเมาเหล้านี่ยะ จะกินเหล้าอยู่บ่ไม่ง่วยบ่ลองง่วยบ่ เออ
บ่กิน
บ่กินเนาะ อันนาลี นาลี นาลีได้ผู้บ่าวแล้วบ่ลูก หึ ไม่เบิ่นผู้บ่าวเบิ่น หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเพิ่น ใช้เกิบอิหยังบ่มีบ่เกิบต้นไอ Billy ซื้อให้น่ะบ่มีบ่ลูกขาดและเกิบนะ
ก็อยู่โฮมเนี่ยขาดแล้ว
มันโดนละขาดและเกิบนะ
อืม
อายะอันนี้เราเป็นคนที่ว่าเราเว้าภาษาลาวบ่เป็นเจ้าเนาะ
บ่เป็นลูกเอ้ย
เออหั่นแหละเพิ่นเว้าภาษาลาวบ่เป็นจังว่าเพิ่น
ไหนอันไหนโดยชีวิตที่
อันนี้แน่พี่น้องเอ้ย อาค่ำอยู่เฮือนอยู่บ่อาค่ำนี่
เนี่ยตอนตา
บ่ไปเวียก
ไผอยู่เฮือนผัวเราบ่
พัว
อาค่ำไปเวียกใช้ไปเวียกเก็บกู้ระเบิดบ่
ไปเวียกระเบิดเอ้ย
ไปก็ระเบิดแหละ เมียมันี
ม เดือไป
มีแต่ผัวเราอยู่
พัวมันจะเอาลูกมันเบิ่งมันอาบน้ำลูกมันหัน
พัว
ผัวบ่อันนั้นอยู่หั่น
เออ
พัวแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บัดนี้ก็คือบ่ได้ออกให้เนาะปะโดนๆเพิ่นแล้วจังได้ออกเนาะ เออข้อยก็บ่จักสิถามอิหยังเจ้า <laughs> ฉันถามแล้วเราก็ตอบภาษาลาวบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่แหละแถวนี้แหละนักน้อยช่วงนี้แหละ
แม่นเจ็บคุกเข่าจักเป็นไรยืนก็บ่เป็น
เมนๆเพิ่น ดีเด้อนี่
ย่างก็บ่เป็นเอ้า
เจ้าฮะ
เจ็บอันนี้
เออเจ็บแข้งเจ็บขา
โอ้ยคันลุกนี่ ต้มเหือต้มชา
เฮือนเก่านี่บ่ได้ม้างบ่อะ บ่ไปเบิ่งเฮือนเก่าป่ะเฮ็ดพายุซะเฮือนตัวนี้
บ่
บ่อะ
ลูกนี่ก็ไป ตาจ้า
น้ำในใจจอดตา
อันนี้เฮือนครัวเพิ่นอ๋อเฮือนตัวเก่าเด้พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้แหละเป็นเฮือนหลังเก่าตะกี้ที่เฮามาถ่ายตะกี้เด้เนาะสลีเจ้าก็มาได้ตะกี้เนาะเชียวเนาะ
อือฮึ
เฮามาถ่ายตะกี้เฮือนหลังนี้นี่พี่น้อง
ขึ้นผู้แล้วบัดนี้
แล้วบัดนี้ เฮือนเพิ่นหลังนี้แหละแบบเป็นเฮือนเก่า เฮือนตะกี้พุ่น
ยากก็บ่ได้
แล้วบัดนี้ FC เฮา เห็นแล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือแบบเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ให้เด้พี่น้องเฮือนหลังนี้แหละนี่หลังทางหลังเฮานี่ ตะกี้แล้วเพิ่นอยู่นี่กับลูกเพิ่น
ว่าอะไรเลย
มีลูกเราผู้หนึงลูกเรา สองคนเนาะสลีเนาะมีผู้น้อยนี่แล้วก็มีอันนั้นพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ผัวเราตายแล้ว อยู่เฮือนหลังนี้เนาะ นี่อันนี้เพิ่นปะเฮ็ดเฮือนครัวเนาะ นี่แหละเฮือนต่อเฮ็ดให้ก็แข็งแรงเลยพี่น้องเอ้ย แบบแข็งแรงเฮือนน่ะเบิ่งไม้เบิ่งหน้าไม้ก็ฮู้พี่น้องพี่ หน้าไม้ก็ฮู้เฮือนหลังใหญ่แข็งแรง แบบเดียวกับเฮือนน้องวิไลแบบบ้านน้องวิไล อันนี้ก็บ้านน้องวิไลก็สไตล์เดียวกับเฮือนเพิ่น พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนี่ก็ ทางนี้ก็สิเป็น มีหน้าต่างไงทางนี้พี่น้องเอ้ย มีหน้าต่างเรียบร้อยทางนี้ เด็กน้อยก็หลายหลายเด็กน้อยเนาะ ทางหน้าก็ใหญ่ ยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย หลังใหญ่
ไม่กินแน่ไม่ไปไหนแกไม่นำหน้าไม่
ลูกหล่ะ เสื้อขาวไอ้ Billy เอาให้เนี่ยใส่มึงดูลูกพอดีบ่ขึ้นไปใส่เบิ่งปะ
มาลองยี่ไหม
บ่จุยสกัดเลย
เออใส่เบิ่งพอดีบ่ลูก ไปเบิ่งขึ้นก่อน ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนมันก่อนหน่อยหนึงพี่น้อง อีหล่าใส่เบิ่งดูพอดีบ่ใส่เบิ่งโลดเออ อันนี้ก็ไฟโซลาร์เซลล์เนาะซื้อมาให้แต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย ติดตั้งให้เพิ่น บริเวณเฮือนเพิ่นก็กว้างได้เบิ่งไม้ก็ แน่นหนา ไม้ก็พี่น้องเอ้ย โอ้ยพอดีเลยลูกเอ้ย พอดีเจ้าเลยอะมอมเอ้ย เสื้อ <laughs> ขาวได้ใส่มันดูใหญ่โพดบ่จักเสื้อขาว สลี่ ขึ้นมาใส่ให้เธอเบิ่งด้วยนี่เสื้อขาวนี่ใหญ่โพดบ่จักนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่มเอามาพี่ก่อนไปให้แม่เบิ่งก่อนลูก
ได้
ไปให้แม่เบิ่งก่อน
อืม
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
เออเปี้ยเลยอะนะ
ชับไปยาแม่
มันชอบไปย่อแม่มา
เออ สิ้นนี่พอดีกูว่าเสื้อนี่ใหญ่โพดบ่จัก
ยิ่งเชื่อแม่
อ่ะเราลองนุ่งเสื้อมึงดูบ่แก้ก็ได้ลูกบ่แก้ก็ได้
จะแกะเท่าไม่ชอบก็ได้
นุ่งมาพี่มานุ่งตัวนี้อีกลูก
โลมานั่น
มันคือมือแต่ละมาเย็นพี่ลูกเย็นพี่เออ นุ่งเสื้อตัวใหม่ลูก
อืม อืม พอดี
ใหญ่โพดบ่จัก
ก็บ่ถึงว่านะ
แกะดูแกะให้เรานุ่งดูฮะ กูยันใหญ่โพดอยู่
ได้อยู่
ยันใหญ่โพดอยู่
นี่ก็ไม่โกเลยช่วยเนี่ย
โอ้ยเด็กน้อยในไซเด้มาให้นี่เนาะ
บ่อยอยู่บ่เรียนบ่ เปาะเนาะ
ลานมัน
ไม่รอเชื่อ
ล้าน
ฮะ
ลูกน้อง
ตนแล้วอยู่อ่ะ
เออเราเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเป็นผู้นี้ฮะ
แม่น อืม
แต่ว่าเราเป็นลูกกำพร้าพ่อเราตายแล้วแม่เราเลี้ยงเรา
ปเรียนเนาะบ่อยากจะเนาะ เปาะได้เนาะ
เออใส่มึงดูเสื้อขาวลูก
เออมันจะอ่อนละ เอามาเออเตะนั่นเตะนั่น
ข่อยว่าพอดีซะเลยเอ้ย
อืม
ไม่ใกล้ละ
ได้
สิใหญ่โพดบ่ ก็พอดีเนาะ
อืมได้อยู่
ดีนะ
แขนเสื้อก็ก่อขึ้นหน่อยหนึงลูกก่อแขนเสื้อขึ้นหน่อยหนึงพอดีข่อยว่าอ่ะลองใส่เบิ่งดู
อืม
ลองติดกระดุมเบิ่ง เพราะว่าเขาสิเหน็บในเดี๋ยวเขาเอาสินเหน็บในเนาะธรรมดาเนาะ
อืม อืม
เออจะใส่ตัวนี้ก่อนเชียวเออใส่ตัวนี้ก่อน
อืม
หวีผมดีๆลูกหวีผมดีๆเออหวีผมดีๆจะขึ้นนักเรียนแน่ คือเฉลี่ยแบบว่าให้เราเอากับสีเสื้อเขาทางในเนาะ
อืม
เสื้อขาวกับตัวน้อยก็เอาให้กันอันนาเบิดเลยเมื่อวานนี้ ในตัวใหญ่นี่กับกระเป๋าเอาให้เราพี่น้องเอ้ย
อืม เรียนได้เนาะบ่จะจังนั้นล่ะ เดี๋ยวรอได้เรียนเลย
ใส่ด้วยทั้งลุ่มก็ใส่ให้ด้วยซะเลย และให้เราแก่สินมาใส่ใหม่
อืม
สินเขาพอดีแล้วมันหัดเนาะ
อืม
เสียแต่เสื้อขาวตัวใหญ่เนาะ
นี่เรียน อืม
งามเลยลูกงามเลยใส่มึงดูจับกระเป๋ามึงดูลูกพอดีว่าจัก <laughs> พอดีว่าจักนี่ใช่ไหม
นะจะ
โอ้ยพอดีเลยเปี้ยเลย ก่อกันเสือป้าว่าเป็นนักเลงเลย <laughs> เออ
อืมเอา
อ่ะ งามเลยเปี้ยเอา
เรียนได้บ่เนี่ย
แกะออกมาในห้องแล้วแกะออกลูก
เดินจะได้ ติแก
แกะออกข้างล่างซะเลย
แกไหมล่ะ เรียนได้เนาะ
ถือว่า ซื้อเสือเอาเสือมาให้เราถือว่าพอดีเลย FC เอ้ย เนาะ
จะงอนจะเรียนได้เนาะ
เพราะว่า
จะหล่อนะเนาะ
เราเอาให้เราก็คือแบบพอเราได้ไปโรงเรียนนำหมู่นะพี่น้อง Billy ก็คิดว่าจั่งซั้น อันนี้ก็เฮือนเราเนาะโอ้ยจังว่าเฮือนก็ เขาเจ้าอยู่ก็คือว่าแล้วมันสิเย็นๆโล่งๆทางนี้นะพี่น้องมีหน้าต่างทางนี้
เยอะ ไม่ใช่
ตัวนี้น่าจะเป็นห้องนอนเขาเจ้าตัวนี้ข้างในนี่
แต่หรอกเออ
พอดีป่ะ
อืม đó học đó học đó
เอาบ่พอดี เดี๋ยวก็ใช่กะมาเถอะนะสิเอาเสือตัวน้อยมาให้เด้อ เออ เดี๋ยวว่าเอาหลีสิเอาเสือตัว น้อยๆมาให้
học đó này xó thì này không xó.
นี่มีซอผมเลยพี่น้อง มีซอ ครบ
อืม
แต่ว่าสินนี่พอดีเป๊ะเลยสินเนาะ
ฉินบริงาม
เออ
อืม
ในรถมันเบิดเสือขาวแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งมาให้ใหม่เด้อเสือขาวเด้อ ขอโทษหลายๆมันตัวใหญ่โพด
ฉินพอดีงามเลย
ชิ้นนี่พอดีงามเลยชิ้นนี่ พอดีน่ารัก เอา
พับđóพับđó
พอดีเลยซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย อีหล่ะ กลางคืนเจ้านอนใช่ลูก เจ้านอนนี่บ่ลูก นอนในห้องนี้
โอ้ไปเลย
นั่นนี่
นอนนี่อ้าย
ฮะ อ๋อพี่ผ้าห่มเพิ่นอยู่พี่อันนี้มุ้งแม่เจ้าได้นอนใช่ลูก นอนนำกัน โอ้อ้ายเจ้าได้สลูก นอนนำกันเออ <laughs> คล้ายๆคนเกิด เออ เดี๋ยวบา Billy ครับปากสิเอาตัวใหม่มาให้เจ้าเด้อเสือเด้อ เสี่ยวจะไปค้นมึงดูในประตูหลังในบ่อนกระสอบมีบ่จักตัวหน่อย
ชื่อแบบอื่นบ่ชื่อนักเรียนบ่
เจอนักเฮียน เขาอยากมันมีอีกตัวหนึ่ง ไปลงมาพี่ลูก เดี๋ยวเราไปเบิ่งให้อีกก่อนมีบ่จัก เจ้าเบิ่งนานเด้อ บางเทื่อมันมีให้เขาเจ้าเอามาให้เขาเจ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะครอบครัวลาวนี่ก็คือว่าเราเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเป็นระยะนี้ ผัวเราก็ตายแล้ว เนาะเราก็เลี้ยงลูกสองคนคือฮู้แหละเราก็บ้องๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เว้าเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ จังว่าเพิ่นบุญวาสนาอีหลาน้อยนี่มีพี่น้องเอ้ย จังว่ามี FC ให้ Billy เป็นสะพานบุญเนาะสร้าง เฮือนให้เพิ่นหลังนี้พี่น้องโอ้ยก็จังว่าดีใจหลายเพิ่น ได้บ่ซะลีเสื้อผ้าใหม่ ฮะ มันมีตัวน้อยบ่จักแกะเบิ่งหั่น นี่ๆตัวน้อยนะฮะแกะเบิ่งนี่ๆนั่นๆตัวน้อยเออแกะเบิ่งสองตัวน่ะ นี่ตัวน้อยแกะโลดเสื้อเขานี่ คันตัวใหญ่ก็ย่าแกะเบิ่ง อันนี้ก็หมู่บ้านของเขาเจ้าเนาะอยู่นี่ แกะมันหน่อยแกะเบิ่งก่อน ค่อยเบิ่งข้อมันคือสิได้น้อยตัวนี้
ง่ายเลย
แฮงใหญ่
ง่าย
เอาไปแฮงใหญ่ตัวนี้ ตัวนั้นได้ใส่จับแกะเบิ่งเสี่ยวตัวนั้น เบิ่งพี่น้องไอ้โตเป็นไงหนังเสือก็สิเอาให้นะ โอ้ยอยู่เฮือนก็มีหลายโตอยู่ตะกี้เขาเคยซื้อมาซื้อไปขายแหละมันบ่ได้ขายแล้วเขาก็เอามาแจกเขาเจ้าเบิด เออๆจะยับๆซะหั่นแหละ
ส่วนหลายมีแต่พื้นใหญ่เนาะ
อือๆ เพราะว่ามันน่าจะบ่มีเพิ่นน้อยนะเสียเนาะ
อืม
อืม
เห็นบ่มันจะอยู่ในระบบนี้ครับ
เออ
น้อยบ่แม่นน้อยเลยนี่แฮ่งใหญ่เลยนี่
แฮงใหญ่บ่ ย่าเลยซะ
มันบ่มีขึ้นเนาะ
พื้นน้อยบ่มี ลูกหล่า ตัวน้อยบ่มี
มันเป็นบูด
เบิดได้ตัวน้อยลูก เบิดแล้วจังเอาเนาะว่า Billy เอามาให้ใหม่เนาะ เออเออ
เจ้า
สินน่ะพอดีแล้วสินเนาะ
พอดีสิ
ดี
เออโอ้ยยิ้มหน่อยติลูกยิ้มหน่อยติยิ้มหน่อย <laughs> แม่เพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อก็เด้อลูกหล่ะ
อ้าว
<coughs> เจ็บคอ <laughs> บา Billy เจ็บคอเมื่อก่อนเด้อ เออมื้อหน้าบา Billy ซื้อขนมมาฝากเจ้าอีกเด้อ เออเออเอาสบายดีก่อนลูกเนาะสบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีเออแม่เด้สบายดี
สบายดี
เออเมื่อก่อนเด้อวันนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นกันเนาะ